คือแผ่นเก่าเนี่ยมันก็จะซีดๆขี้ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะ ส่วนแผ่นใหม่ก็จะขาวจั๊วะเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ ผมจะมาเปลี่ยนแผ่นกรองแอร์นะครับ นี่นะครับ ผมก็สั่งแผ่นกรองแอร์มาเรียบร้อยนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเอาแผ่นเก่าออกนะครับ วิธีแกะนะครับอันนี้ของ โตโยต้า วีโก้ นะ แล้วก็ดึงไอ้ตะกร้าใส่ของตรงนี้ออกนะไอ้ตัวแผ่นกรองแอร์มันจะอยู่ในนี้นะ ตรงนี้มันจะมีตัวล็อกแล้วก็กด แล้วก็ดึงแผ่นนี้ฝาครอบออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงแผ่นกรองออกมาเลยนะครับนี่ตัวแผ่นกรองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาเทียบแผ่นเก่ากับแผ่นใหม่ด้วยนะ นี่อันนี้แผ่นใหม่นะครับกับแผ่นเก่านะคือแผ่นเก่าเนี่ยมันก็จะซีดๆขี้ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะ ส่วนแผ่นใหม่ก็จะขาวจั๊วะเลยนะครับ ยังไม่โดนขี้ฝุ่นอะไรเยอะ เรามาดูแผ่นเก่านะครับ โอ้โห มีขี้หนูด้วยนะครับ อันนี้ใหม่ๆเลย อันนี้ขี้หนูเหมือนกันแต่ค่อนข้างเก่านิดนึงละ เนี่ย ขี้หนูเพียบเลยแสดงว่ามีหนูอยู่ในรถแน่นอน ดังนั้นเราต้องเช็ครถให้ดีๆ ระวังมันจะไปกัดสายไฟนะครับ ถ้าใครที่แกะแผ่นกรองอากาศออกมาปุ๊บอย่างเงี้ย แสดงว่าในรถเราเนี่ยมีหนูอยู่นะครับ ต้องเอายาเบื่อหรือว่าอะไรมาล่อหนูให้ออกไปนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะมากัดสายไฟได้นะครับ ถ้าเราเป่านะขี้ฝุ่นจะเยอะมาก จริงๆไปเป่าแล้วอาจจะเอามาใช้ได้อีกรอบสองรอบอยู่นะ แต่ว่าขี้หนูเยอะอย่างเงี้ยมันเหม็นแล้วนะครับ อย่าใช้เลยนะครับ อีกอย่างคือแผ่นกรองเนี่ยมันก็ไม่แพงมากนะ อย่างแผ่นเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเองนะครับ คือบางทีเราไปซื้อที่ร้านเนี่ยเขาชาร์จราคาไปร้อยสองร้อยนะ แต่อันนี้ผมสั่งออนไลน์นะครับ ถามว่าของแท้หรือเปล่า ผมก็บอกไม่ได้ว่าของแท้หรือของปลอมนะ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับทุกคน ผมก็แยกแยะไม่ค่อยออกระหว่างของแท้กับของปลอมนะ คุณภาพมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ถ้าเราของแท้ผมคิดว่าอาจจะดีกว่านะ แต่ไม่ได้มากนะครับ เพราะว่าสมัยเนี้ยการผลิตเขาก็ผลิตได้ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ เราแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ คืออย่างพวกขี้หนูอย่างเมื่อกี้เนี่ย เราก็มันก็สามารถกรองขี้หนูได้นะ มันก็กรองขี้ฝุ่นได้ระดับหนึ่ง มันก็ไม่ได้หมายความว่ากรองไม่ได้เลยนะ ก็ไม่ได้ใช้เป็นปีนะ ผมก็ใช้พักหนึ่งถ้าขี้ฝุ่นเริ่มจับเยอะแล้วผมก็จะไม่ใช้แล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนแผ่นหนึ่งเลยนะครับ บางครั้งก็ถ้ายังไม่สกปรกมากก็อาจจะเป่าแล้วก็ใช้อีกเป็นรอบสอง แค่เนี้ยแผ่นหนึ่งก็ใช้สักครึ่งปี แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าสกปรกมากๆก็สักสามเดือนผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เราดูว่าเราใช้งานไปโดนขี้ฝุ่นมากไหม รถเราไปลุยขี้ฝุ่นมากหรือเปล่านะครับ ถ้าลุยขี้ฝุ่นเยอะๆก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ลุยก็อาจจะใช้สัก สี่ห้าเดือนหกเดือน แล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ รวมส่งอีกก็ตกประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ บาทเองนะครับ ไม่แพงนะ โอเค ก็เรามาเปลี่ยนกันวิธีเปลี่ยนแล้วก็ดูนี่นะครับ เราเอาตรงขอบสุดท้ายตรงเนี้ย สังเกตตรงขอบสุดท้ายตรงนี้นะครับ เอาตรงเนี้ยหงายขึ้นนะครับ เพราะว่าลมมันจะลงมาจากด้านบนนะครับ มันลงมาตรงเนี้ยมันเจอขี้ฝุ่นมันก็จะได้มาติดตรงนี้นะครับ ขอบสองด้านเนี่ยหงายขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปหนึ่งแค่นี้นะครับ แล้วก็ปิดฝามันนะครับ ก็เอาฝามันปิดเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็กดเข้าไปก็ได้แล้ว แล้วก็ใส่ตะกร้ามันเข้าไป โอเค แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ครับก็คลิปนี้ผมก็มาเปลี่ยนกรองอากาศประมาณนี้นะครับ ใครสนใจแผ่นกรองก็คลิกที่ตะกร้าสั่งซื้อได้นะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ